นะคะเปิดให้เข้าออกประตูเดียวนะคะผ่านจุดคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายแล้วก็ลงทะเบียนเข้าใช้บริการในศาลหลักเมืองกันด้วยนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ศาลหลักเมืองนะครับของ กรุงเทพนะครับใกล้พระราชวัง
จะสแกนแท็กความไทยชนะหรือจะลงทะเบียนที่สมุดลงทะเบียนเลือกเอาที่ท่านสะดวกดอกไม้ธูปเทียนมาใช้บริการในศาลหลักเมืองนะคะเรามีบริการให้ครบชุดสักการะองค์พระหลักเมือง60 บาทนะคะ
นะครับ อยู่ติดกับกระทรวงกลาโหม นะครับก็เชิญชวน ให้พี่น้องคนไทยนะครับ ระลึกถึง
นอกจากนี้เราก็ยังมี
ศาลหลักเมืองเป็นที่แรกของกรุงรัตนโกสินทร์การตั้งหลัก
ดอกบัวธูปเทียนทองบริการที่ด้านข้างตู้ ATM ที่ท่านได้นำไปสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาลหลักเมืองกันได้ตามจุดศรัทธาด้วยนะคะ
นะครับ ใน วาระขึ้นปีใหม่นี้นะครับ ถ้าเรามีโอกาสคนไทยนะครับ ก็มาไหว้
ท่านจะได้บุญกลับไปหลายเท่านะคะในการเข้ามาทำบุญที่ศาลหลักเมืองแห่งนี้เพราะว่าศาลหลักเมืองจะนำเงินทำบุญของประชาชนทุกท่านนะคะไปต่อยอดต่อบุญ
เพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็เป็นหลัก การตั้งหลัก ที่ถูกต้อง จะทำอะไรเราต้องมีหลักก่อน แล้วเราถึงจะ
นำไปช่วยเหลือทหารผ่านศึก
ทำงานอย่างอื่นต่อไปได้นะครับ
นำไปซื้อเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลทหารผ่านศึกนำไปเป็นเจ้าภาพทอดกฐินทอดผ้าป่าไถ่ชีวิตโคกระบือเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กด้อยโอกาสพระภิกษุสามเณรนะคะ
แล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาท่านไป เรียนรู้หรือว่าไปรู้ว่า ศาลหมู
ไปบูรณะศาสนสถานโรงเรียนวัดในถิ่นทุรกันดารหรือว่าใน
นะครับหรือว่า สะพานปีกุลนั้น
จุดที่ต้องการที่จะบูรณะปรับปรุงนะคะ
มีความสำคัญ แล้วทำไมเราถึง
แล้วก็ร่วมบริจาคให้กับการกุศลสาธารณะอื่นๆร่วมกับหน่วยงานสมาคมมูลนิธิเพื่อการกุศลต่างๆด้วย
คนไทยเราถึงอาจจะต้องไปไหว้ แล้วทำไมเราถึงจะต้อง
ฉะนั้นนะคะ
มาเพื่อสักการะ
ในทุกๆการทำบุญที่ทางศาลหลักเมืองได้ร่วมทำไปประชาชนทุกท่านที่เข้ามาทำบุญที่ศาลก็จะได้ร่วมบุญกับทางศาลหลักเมืองไปด้วย
แล้วเป็นสิริมงคลยังไง นะครับ ตอนนี้ก็อยากจะเชิญชวนนะครับตอนนี้ก็ต้องสวมหน้ากากนะครับเพื่อความ
ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะเข้ามาใช้บริการดอกไม้ธูปเทียนด้านในศาลหลักเมืองกันได้นะคะสำหรับท่านที่มีมะพร้าวมาถวายนะคะให้นำมะพร้าวไปวางถวายที่ฝั่งสนามหญ้านะคะ
ปลอดภัยทั้งคนที่มา แล้วก็คนที่ อยู่ที่นี่ ก็ระบบความปลอดภัยหรือระบบการดูแล ก็ดีขึ้นนะครับยังไงก็เชิญชวนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดู
มีโต๊ะให้มีถาดวางให้นะคะมีเจ้าหน้าที่ ประจำจุดโต๊ะบวงสรวงนะคะคอยให้คำแนะนำท่านอยู่
สถานที่ต่างๆต่อไป ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง ความสำคัญของประเทศไทยนะครับ สมัยผมเป็นเด็กๆเนี่ย มาเดินเล่นสนามหลวงแล้วก็จะมีตู้ขายหนังสือแล้วก็จะมีตลาดนัด แต่ตรงนี้สมัยก่อนเขาเรียกคลองหลอด ผมก็จะมาทานข้าวหมูแดงแล้วก็ ต้มเครื่องในที่ใส่เป็นกะละมังสีขาว ชามก็ยังจะ เป็นสีขาวๆแล้วก็ช้อนก็จะเป็นสีเขียวๆสีน้ำเงิน ถ้าเป็นคนรุ่นสมัยก่อนอาจจะนึกถึงได้แล้วก็จำได้ตรงนี้คือคลองหลอดนะครับสมัยก่อน ก็จะมีคนมาขายของเยอะแล้วก็ขายของหน้าศาลฎีกา นะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญหนึ่งก็เราก็จะพบได้ก็คือตรงนี้ มี ของสักการะที่สำคัญของประเทศไทยแล้วมีความสำคัญต่อคนไทยด้วยซ้ำแต่ว่าหลายๆคนอาจจะ ไม่ค่อยรู้นะครับหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยเห็นและสะพานที่ผมเดินข้ามมานั้นก็คือสะพาน ปีกุลนะครับนี่ครับ สะพานปีกุลนะครับ ก็ตามประวัติเนี่ย ถ้าอยากทราบรายละเอียดเนี่ยผมอยากให้ไป search และหาดู ความรู้จะได้ความละเอียดมากกว่าที่ผมพูดเพราะสิ่งที่เราพูดนั้นมันไม่ได้มีเวลาเยอะที่เราจะพูดได้นะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราจะ บอกอีกอย่างหนึ่งก็คืออนุสาวรีย์โทษนะครับครับผม
ครับผม
อนุสาวรีย์ศาลหมู นะครับ นี่ก็เป็นศาลสำคัญ ของคนไทยเลยนะครับ เป็นศาลตั้งเพื่อพระพันปี นะครับคือศาลปีกุล นี่นะครับนี่คือศาลของพระองค์ท่านนะครับที่ท่านสร้างไว้ นะครับอยากให้ท่านดู ก็เป็นรูปหมู ครับ ผมก็มาสักการะ ค่อนข้างจะบ่อยนะครับแต่หลายๆคนก็ไม่รู้แต่ก็ติดกับคลองหลอดนี่ครับ หรือตอนนี้ก็คลองนี้เขามาจัดงานเลยครับ มาจัดงานรัฐบาลก็ทำให้มันสะอาดขึ้นแล้วก็น้ำก็ไม่ดำแล้วก็ กลิ่นก็ไม่ค่อยเหม็นเหมือนเมื่อก่อนแล้วครับ นะครับอยู่หลังกระทรวงกลาโหมนะครับ มองไปรอบๆนะครับ แล้วก็อยู่กับ ใกล้ๆกับสะพาน นะครับสะพานปีกุล นะครับยังไงเชิญชวนคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับ มาสักการะบูชา ในสิ่งคู่บ้านคู่เมืองและเป็นสิริมงคล นะครับ ยังไงรายการสุขสบายสไตล์ทองด้วงจะนำเสนอสิ่งดีๆให้กับคนที่รู้และไม่รู้ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่สุขสบายสไตล์ทองด้วงครับสวัสดีครับ